บรรยากาศยามเช้านะครับ ณ ลานกลางเต็นท์ หน่วยพิทักษ์อุทยาน แห่งชาติเกาะช้างนะครับ กชหนึ่ง ตรงจุดน้ำตกธารมะยมนะครับ ห่างจากน้ำตกธารมะยม ประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ตอนนี้ประมาณ หกโมงกว่า เตรียมกินอยู่นะครับ กินกาแฟโอวัลตินกันก่อนครับ วันนี้วันพุธนะครับ วันพุธที่ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่ครับต้มน้ำ เพิ่งตื่นนอนนะครับ วันนี้ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าแล้วครับ ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันครับ <laughs> ขี่ช้างจับตั๊กแตนกันครับวันนี้ กลับไป นั่งเรือนะครับ เรือมาดด้วยนะครับวันนี้ครับ โปรแกรมวันนี้นะครับ วันที่ห้าแล้วนะครับ วันที่ห้าเมษายนหกศูนย์นะครับ และก็วันที่ห้าที่มาอยู่ ที่เกาะช้างนะครับ มาตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งนี่มาถึงประมาณ สิบโมงยี่สิบนะครับ มาขึ้นเกาะ เอาเรือคายักมาด้วยนะครับ มาพายเล่นนะครับ เพิ่งลงน้ำไปแค่วันเดียว หกคนนะครับ มากันหกคนนะครับ ทำอาหารกินกัน นอนเต็นท์ พากางเต็นท์นะครับ เอาเต็นท์มาเองนะครับ หลังละสาม นี่ต่อคนนะครับ ที่นี่ไม่ใช่คนละสามสิบบาทนะครับ เด็ก เด็กฟรีนะครับ เด็ก เด็กน่าจะฟรี นะครับ บริเวณลานกางเต็นท์นะครับ ก็ติดน้ำทะเลเล่นได้ครับ น้ำใสนะครับ ตรงนี้ครับ